หรือผ่าน Website voicetv.shop ตลอด 24 ชั่วโมง
คุณผู้ชมครับสินค้า Voice Plaza มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะฮะใครที่กำลังสนใจ อุปกรณ์หรือว่าสิ่งที่เป็นของกินอยู่ไม่ใช่อุปกรณ์ของกินนี่มี2เซตให้เลือกนะฮะเซตชงดีกับเซตคุ้มนะฮะเอาเซตชงดีก่อน ถ้าเป็นผมนี่ต้องเรียกหรือเป็นสัตย์สิพงศ์ต้องบอกเซตชงเก่งใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นเซตชงดี
ครับ
ชงเก่งไหมไม่รู้ถามคุณปลื้มสถิพงษ์ชงเก่งไหม
ครับ อันนี้
หรือว่าปั่นเก่ง
เก่งเก่งเก่งนะ
เก่งนะฮะ
ทั้งสองอย่าง
<laughs> เอาเซตชงดีชงดีมีโกโก้ของพี่ชูวัฒน์ด้วยนะฮะมีโกโก้นะครับมี
อันนี้ชงดี อันนี้ชงดี
Voice Tea มีกาแฟ 3 in 1 นะครับที่เป็นอะเซโรล่าสีชมพูนะฮินาฮินาเอ็มคอลลาเจน ขออภัยฮินาฮินาเอ็มอะเซโรล่าแล้วก็ฮินาฮินาเอ็มโปรไบโอติกนะครับรวมถึงแก้วใส
หมายถึงราคาเป็นเซ็ตเหรอ
เป็นเซตครับผมราคาเต็มอยู่ที่ 2,959 บาท ลดเหลือ 999 บาทเท่านั้น
อืม ครับ
คุณชูวัฒน์ถึงขนาดถอนหายใจทำไมลดเยอะขนาดนี้
ครับ
ทำไม่เอากำไรแล้ว
ย้ำอีกครั้งหนึ่งมีชาเออร์เกรย์ Voice Gogo กาแฟ 3 in 1 อะเซโรล่านะครับมี M อะเซโรล่าแล้วก็ M Probiotic รวมถึงแก้วใสให้แก้วเป็นอุปกรณ์ในการชงด้วย
อืม ครับครบเซ็ต
999บาท
ใช้ได้จริงนะฮะราคาดีด้วย
นะครับส่วนเซ็ตคุ้มอีกหนึ่งเซตเป็นเซตขบเคี้ยวครับเซตขบเคี้ยวเนี่ยนะฮะมี Voice Popcorn นะครับที่เป็น Truffle 3 กระปุกแล้วก็คาราเมลอัลมอนด์1กระปุกนะฮะ4กระปุกในราคา 499 บาทนะฮะ
อืม
อันนี้ก็คุ้มมาก
ครับ
นะฮะ
เหลือ
ครับ
4 กระปุก 500อ่ะว่าอย่างนั้นเถอะซื้ออีกนิดนึงส่งฟรีเลยนะครับ
กระปุกละ 100
ฮะ
ไปกันที่เรื่องของพันธมิตรนะฮะ
คดีพันธมิตรนะเป็นคดีซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นระหว่าง
ครับ
24 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคมปี 51 นะฮะ จำเลยเนี่ยซึ่งมีทั้งพลตรีจำลองศรีเมืองแล้วก็มีแกนนำกลุ่มพันธมิตรทั้งหมด 28 คนเนี่ย
ครับ
โดนกล่าวหาโดนฟ้องว่าได้ร่วมกันชักชวนให้ประชาชนไปร่วมชุมนุมกันโดยกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆและ ในข้อกล่าวหาเนี่ยที่ฟ้องก็คือให้มีการปิดล้อม
ครับ
อาคารที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะฮะซึ่งอยู่ในความครอบครองของสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี โดยที่ผู้เสียหายที่1ซึ่งเป็นบริษัทท่าอากาศยาน ไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.นะฮะแล้วก็ผู้เสียหายที่2นะฮะและทำลายทรัพย์สินเสียหายนะฮะ ด้วยนะฮะแล้วก็มีข้อกล่าวหาอย่างเช่นนำจานรับสัญญาณของผู้จำเลยไปติดตั้งใกล้เครื่องรับสัญญาณของเรดาร์ของบริษัทวิทยุการบินด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีการทำการปิดกั้นสะพานกลับรถของกรมทางหลวง นั่นก็เป็นความเสียหายอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีเจ้าหน้าที่การบินไทยด้วยนะฮะเป็นผู้เสียหายแล้วก็มีบริษัทการสื่อสารบริษัท ไปรษณีย์ไทยอันนี้รวมไปถึงช่วงซึ่ง มีการเข้าไปในพื้นที่ซึ่งเป็นสุวรรณภูมิด้วยใช่ไหมคือผมเข้าใจว่าในรายละเอียด
อันนี้เข้าใจว่าดอนเมืองอย่างเดียว
อันนี้เฉพาะดอนเมืองอันนี้เฉพาะดอนเมือง
แต่ว่าคดีบุกยึดสนามบินมี2ชุดนี่เพราะ ผู้
ใช่
ถูกกล่าวหาเยอะมาก
ถูกแล้วก็ตอนนั้นมันมีเหตุการณ์ที่สุวรรณภูมิและดอนเมืองคราวนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ยขึ้นเป็นนายกต่อจากคุณสมัครสุนทรเวชแล้ว
แบ่งเป็น 2ชุด ครับครับ ครับ
แล้วไปใช้ที่ทำการดอนเมืองเป็นทำเนียบ
ก็
อืมอืม
ชั่วคราว
แล้วก็ตอนนั้นก็ในส่วนหนึ่งก็ทำแล้วก็เพิ่มแรงกดดันให้นายกสมชายนั้นออกนะฮะหรือลาออก
ครับ อืม
แล้วก็ถ้าคุณยังจำได้ตอนนั้นมัน จู่ๆเนี่ยมวลชนก็ค่อยๆสลายหลังจากที่ มีคำวินิจฉัยยุบพรรคการเมือง3พรรค
อื
ในช่วงวันที่3ธันวาคม
ม อืม
โดยศาลรัฐธรรมนูญ
ฮะ
นะครับแล้วม็อบก็สลายถ้าคุณยังจำได้ตอนนั้นซึ่งทำให้ในที่สุดแล้วเกิดรัฐบาล
อืม
ขั้วใหม่ นะฮะมันจบแล้วครับนาย
อืม
นะในปี652ตอนเริ่มปีเดือนมกราคม
ครับ มีคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับก็ใช้เวลาอ่านประมาณ1ชั่วโมงนะครับคำพิพากษาโดยสรุปก็คือว่า ยกฟ้องนะฮะยกฟ้องในคดีก่อการร้าย แล้วก็เป็นกบฏอันนี้ยกฟ้องไปแต่ให้ลงโทษตามความผิด ในความผิดพรกฉุกเฉิน
อือฮึ
เฉพาะพรกฉุกเฉิน2548นะครับพิพากษาลงโทษปรับคนละ 20,000 บาท
ไม่มีโทษถึงขั้นจำคุก
ไม่มีฮะ
นะฮะ
ไม่มีโทษถึงขั้นจำคุกนะครับมีการให้สัมภาษณ์โดยคุณประพันธ์คุณมีนะฮะให้สัมภาษณ์เป็นการให้ข้อมูลออกมานะครับคุณประพันธ์บอกว่าศาลเนี่ยมองว่าการเป็นการชุมนุมโดยสงบ เป็นไปด้วยความสงบปราศจากอาวุธอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญจึงไม่เป็นความผิดในฐานก่อการร้ายรวมถึงข้อหาอื่นๆยกเว้นฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและข้อหาบุกรุกส่วนข้อหาก่อการร้ายยกฟ้องนั้นเนื่องจากว่า ไม่มีการใช้อาวุธทำลายระบบคมนาคมขนส่งหรืออากาศยานจึงถือว่าไม่เข้าข่ายความผิด
ครับคราวนี้เกรงว่าการตีความโดยสื่อต่างชาติเนี่ยก็อาจจะมีการตีความในทางที่อาจจะมองว่านี่เป็นการสร้างบรรทัดฐานว่าการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ในสนามบินได้
ครับครับ
ผมเกรงว่าเดี๋ยวสื่อต่างชาติอาจจะตีความเช่นนั้น
ครับ
แล้วก็จะมีการพาด
ก็ภายใต้อ้างอิงคำศาล คำสั่งศาลเนี่ยคำพิพากษาเนี่ยก็ยึดสนามบินยึดสุวรรณภูมิกัน
แต่คือ
20,000 บาทเอง
ครับ
แต่รอบนี้คือในคดีนี้เป็นดอนเมือง ใช่ไหมคือเข้าไปในพื้นที่ดอนเมือง
ใช่
ฮะ
โดนปรับ 20,000 นี่คุณอ่านคำพิพากษาครบหรือเปล่าคุณวีรนันท์
ครบสิ
ไม่มีลงโทษ
ไม่มี
อ๋อลงโทษมีอ่ะ 20,000
ลงเป็นโทษปรับพรกฉุกเฉินนะ
ครับ
ไม่มีโทษจำคุกไม่มีโทษถึงขนาดจำคุกนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้มีอยู่2ท่านที่ไม่ได้มาฟังคำพิพากษาแต่เป็นการอ่านลับหลังจำเลยนะครับเพราะว่าป่วยอยู่ก็คือพลตรีจำลองศรีเมืองกับคุณเทิดทูนใจดีเพราะว่าป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยมาครบ
ครับ
เนี่ย
แล้วก็จริงๆแล้วถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยที่แกนนำพันธมิตรถูกดำเนินคดีเนี่ย BBC รายงานว่ามี 98 คนนะฮะถ้ารวมทั้งคดีที่ดอนเมืองและสุวรรณภูมิเพราะรอบนั้นมีการใช้พื้นที่
ครับ
ทั้งสองสนามบิน นะครับแล้วก็นี่คือเป็นหนึ่งในคดีที่คนนั้นสนใจติดตาม
นะครับ
BBC เขามีรายงานเยอะนะฮะ สรุปภาพรวมเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยพันธมิตรในช่วง จริงๆตั้งแต่ 48 มาจนถึง 51 เนี่ยทำอะไรบ้างนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้พื้นที่อะไรบ้างรวมถึงตอนนั้นถ้าคุณยังจำได้ใน
อืม
ทำเนียบด้วย
ฮะ
ก็มีในทำเนียบรัฐบาลด้วยหลายจุด
นะฮะ
ครับ
ปรับนี่ก็คือปรับจำเลยที่ 1-5 และ 7-9 และจำเลยที่
คราวนี้
31 นะฮะก็คือ
คือไม่ได้ทุกคน
ไม่ได้ปรับทุกคน
คราวนี้ category ข่าวของวันนี้เนี่ยในเบรกสุดท้ายเนี่ยนะฮะคือเป็น category ข่าวประเภท ไม่อย่าไปวิจารณ์อะไรมาก
คดี แค่อ่านไป
รวมทั้งเรื่องเมื่อกี้นี้ด้วยนะฮะ
แค่อ่านไปฮะ
แล้วรวมถัดไปด้วยคุณชูวัฒน์นั่งเงียบเลยก็ได้นะอันนี้คือ
ฮะ
ผมว่า safe ที่สุด
ใช่
เงียบตั้งแต่เมื่อกี้ safe กว่าด้วย ผมแค่จะอ่านแล้วกันนะฮะ
อ่า
คือ section สุดท้าย
นี่ เซ็นเซอร์เองเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เซ็นเซอร์กลางรายการเลยนะให้ผมเงียบ
เพราะว่าผมเป็นห่วงไงพิธีกรเราก็ร่อยหลออยู่ใช่ไหมคือ
เซ็นเซอร์เพื่อนด้วย
ใช่ไหมคือไม่งั้นมัน ไม่เพราะผมคิดผมเข้าไปในหัวพิธีกร
อ่า
ร่วมสถานีและนอกสถานีได้
ไม่แต่ผมว่ากฎหมายเนี่ย
คุณปลื้มไม่ลองอ่านดูก่อน
คือ
การกฎหมายและคำพิพากษามันมีไว้ลงโทษและเป็นตัวอย่างให้ไม่ให้ใครกระทำตามไม่ใช่เหรอ
<laughs> คุณปลื้มไม่ลองอ่านดูก่อน อ่า ครับใช่ใช่
ใช่เพราะอันเมื่อกี้ effective
อืม
เอฟแปลว่าต่อไปก็ปิดสุวรรณภูมิอย่าไปทำลายอะไรนะปิด
effective
อ่า
เฉยๆปิดรันเวย์เฉยๆ
อ่า
ตอนนี้แต่ไม่ได้คุณชูวัฒน์สวมเสื้อ ผิดสีเดี๋ยว คือ
สรุปแล้วดูที่คนหรือดูที่ความ
คุณชูวัฒน์ทำเจอกระสุนจริง กระสุนจริงมาแน่ครับ
ชี้นำ
ก็มันมีกระสุนจริงกลางเวทีราชดำเนินไง
ใช่
ใช่ราชประสงค์เนี่ยโดนมาหมดแล้ว
อืมอืม
อันนั้นกระสุนจริงเลย
ครับ
อันนี้ 20,000
คราวนี้ ส่วนอานนท์นำพา วันนี้อานนท์โดน4 ปีนะ คดีนี้วันนี้เนี่ยอานนท์โดน4 ปีนะไม่รอลงอาญาคือข้อกล่าวหาตอนแรกก็คือ post face
อืม
นะครับแต่ว่าเนื้อหาในคำวินิจฉัยเนี่ยถ้าดูคร่าวๆนะคุณวรนันท์ศาลพิเคราะห์คำเบิกความและพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายที่นำ สืบหักล้างแล้วเห็นว่าข้อความทั้ง3ข้อความที่จำเลยโพสต์ใน Facebook ซึ่งเปิดสาธารณะทำให้ผู้อ่านเข้าใจคลาดเคลื่อน
ครับ
และเป็นการบิดเบือนดูหมิ่นให้ร้ายจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันถือว่าเป็นความผิดร้ายแรง พยานหลักฐานโจทก์ที่นำมาสืบล้วนมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ ส่วนข้อต่อสู้ของจำเลยที่อ้างว่าต้องการให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นั้นฟังไม่ขึ้น
ครับ
ไม่สามารถหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ได้
อืมครับอาจจะถามกันว่า3ข้อความนี้คืออะไรก็ไม่รู้จริงๆนะฮะเพราะว่า
แต่มันผลิตซ้ำไม่ได้ไง
เขาไม่ผลิตซ้ำแต่จริงๆก็ค้นได้หาได้ไม่ได้ยากอะไรฮะไปดูที่
ใช่ใช่ใช่ อ่า นะครับ
ศูนย์ทนายเพราะเขาลงคำพิพากษาซึ่งจะต้องมีรายละเอียดอยู่แล้ว
ใช่
ก็ไปว่ากันไปแต่ว่าถ้าคุณอานนท์ไปปิดรันเวย์แล้วไม่ได้พูดเรื่องนี้ก็จะโดนแค่ 20,000 แต่ไม่ใช่ปิดรันเวย์เดี๋ยวหาว่าเกินจริงปิดสนามบินแล้วกัน
ไปสนามบิน
พูดรวมๆเพราะเขาไม่ได้ไปปิดรันเวย์
อืม
ผมอุตส่าห์เซ็นเซอร์คุณชูวัฒน์ไว้ล่วงหน้าเมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีผลเลยเว้ย
แต่ถ้าไม่พูดเรื่องนี้โดน 20,000 แต่ถ้าพูดเรื่องนี้ใน Facebook นะ
คือ
ไม่กระเทือนใครอะไรมากมายนะก็
ครับ ครับ
ไม่แต่ว่า
โอเคอาจจะมีคนแชร์อะไรเงี้ยนะโดน4 ปีนะ
แต่
อ่า
ผมก็ไม่รู้เนื้อหาที่เขาโพสต์มันก็อาจจะแรงก็ได้นะ
โดยปกติเรารู้อยู่แล้วสไตล์อานนท์น่ะ
ฮะ
ไม่น่าจะแรง
ครับ
น่าจะเป็นลักษณะเป็นหลักเป็นฐานเป็นวิชาการอยู่พอสมควร
แต่บางทีเขาก็มีเสียดสีผสม
อ่า
ถ้าดูโดยเฉลี่ย
ก็เป็นไปได้แต่เสียดสีมันไม่ได้อยู่ในข้อหาใน112ไง
อืม
112มันเป็นเรื่องหมิ่นประมาทดูหมิ่น
คือ 1-2 จริงๆต้องอาฆาตมาตร้ายใช่ไหมคราวนี้เขาโดนทั้งหมด14คดีที่เป็น112นะฮะมีพิพากษาไปแล้วแค่2โอ้โห
โอ้
เขาเพิ่งโดน2นะฮะ
ฮะ
ใช่
จาก14
แล้วนับต่อเนื่องด้วยนะให้นับต่อ ก็คือโดน8
คือ
ปีแล้ว
นี่คืออานนท์คือ ก็คือคงจะไม่ได้ออกมา
อืม
คือถ้าคุณรวม ทิศทางในการวินิจฉัยคดีในอนาคตแต่ละคดีโดนกี่กระทงกี่ปีเนี่ยบวกไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ อืม แล้ว
คือจบนะเนี่ย
ซึ่งนี่คือศาลชั้นต้นด้วยนะ
ฮะ
ศาลชั้นต้นแล้วก็พยายามที่จะขอยื่นประกันตัวเพื่อมาต่อสู้คดีก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ยังเหลือ2ศาลนะอุทธรณ์ฎีกาแล้วโอ้โหตั้ง14คดีเฉพาะ
ผมก็หนักใจไงผมกลัวว่าน้ำหนักของการขอนิรโทษกรรมเพื่อ
112นะ
เริ่มต้นประเทศใหม่เนี่ยมันจะน้อยลงไปอีก
ครับ
คือเดิมเนี่ยเราคิดว่าเอาวะยอมหน่อย
อืม
ได้นิรโทษกรรมเด็กน้อง ปี63 64อย่างน้อยก็ปล่อยพันธมิตรกปปสก็ยังพอได้ถือว่าโดยหลักการแล้วมันรอดหมด
ครับ
ใช่ไหมนิรโทษกรรมไปเลยยกแผง
อืมอืม
พันธมิตรกปปส
ก็ไม่ต้องนิรโทษให้พันธมิตรแล้วไม่ต้อง
ปี 63 64 คราวนี้พันธมิตรโดน 20,000 เขาจ่ายแล้วจบแล้ว
อืม
จะเหลือนิรโทษให้ใครอ่ะ
ครับ ครับก็ไม่ต้องนะฮะเพราะว่า112ไม่ต้องนิรโทษให้ คราวนี้ผมมีให้เลือกนิดนึงผมแย่งคุณนิดนึงบังเอิญผมดื่มกาแฟมา5แก้ววันนี้ผมเลยหยุดตัวเองไม่ได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย ฮะ
ซึ่งอันตรายมากในข่าวที่นำเสนออยู่
แล้วคุณปื้มห้ามดื่มเย่ต่อด้วยนะฮะถ้าดื่มเย่ต่อนี่
ผมให้เลือกหลังจาก2ข่าวเมื่อกี้นี้ซึ่งห้ามวิจารณ์เนี่ย
อ่า
ว่าคุณจะไปพม่าหรือเกาหลีเหนือดี คราวนี้คำแนะนำของผมเนี่ยไปเกาหลีเหนือดีกว่า
ไกลบ้านหน่อย
เอาละ
เพราะว่า
แล้วแต่คุณปื้มเลยฮะ <laughs> เอาเกาหลีเหนือ
คิมจองอึนฮะพนะท่านผู้นำสูงสุด
เอาเลย
นะฮะ เขาเสนอนะฮะพนะท่านคิมจองอึนซึ่งตอนนี้เขาให้ลูกสาวเป็นคนที่จะขึ้นแทนนะ
อืม ครับ
เขาเริ่มส่งสัญญาณแล้วว่า เขาไว้ใจลูกสาว
เขายังไม่ได้แก่เลยนะ
ไม่เขาวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วเป็นข่าวใหญ่ในเกาหลีอยู่
ฮะ
คือผู้นำเกาหลีเหนือก็บอกงี้ควรแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ชาวเกาหลีเหนือว่าเกาหลีใต้เนี่ยเป็นศัตรูหลักและเป็นศัตรูหลักที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้คือไม่ต้องคิดถึงเรื่องของการรวมประเทศ
ครับ
ปรองดองไม่ต้อง
ไม่มีแล้วไม่มีไม่
ไม่มีไม่ต้องดูเหตุผลเลยรัฐธรรมนูญกำหนดว่าเป็นศัตรู
ให้เขียนไว้เลย
ฮะ
ถาวรและดินแดนของเกาหลีเหนือแยกออกจากเกาหลีใต้อย่างชัดเจนนอกจากนี้เกาหลีเหนือควรวางแผนสำหรับการยึดครอง
อ่า อ่า
และยึดคืน เกาหลีใต้โดยสมบูรณ์ในกรณีที่เกิดสงครามชาวเกาหลีใต้ก็ไม่ควรถูกเรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมชาติด้วย
ครับ
เขาคือคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเนี่ยเขาเสนอว่าเขียนเข้าไปรัฐธรรมนูญให้มันถาวรไว้เลยว่า ไม่ต้องมีการคืนดีกันชาตินี้ จริงๆมันมีกระทรวงที่รับผิดชอบเรื่องการ reunify ประเทศไงของเกาหลีใต้อะ
กระทรวงรวมชาติ
เกาหลีเหนือไม่เล่นด้วย แล้วก็เขาเตรียมเขายิงทดสอบรับปีใหม่นะครับ อานุภาพขีปนาวุธไฮเปอร์ซอนิกเนี่ยว่ากันว่าเกาหลีเหนือกับรัสเซียเขาอาจจะ co กันมีการคาดหมายว่าเกาหลีเหนือเขาไปเอาไฮเปอร์ซอนิกเทคโนโลยีไฮเปอร์ซอนิกจากรัสเซียมาแล้วอาจจะมีแล้วเดี๋ยวจะทดลองเนี่ย เป็นของขวัญรับปีใหม่ให้เกาหลีใต้ได้เห็นแสนยานุภาพมันยิ่งใหญ่ ของระบอบ ทหารผู้นำสูงสุด
ยิ่งขู่มากก็รู้อยู่ว่าไม่กล้าบุกหรอก
คิมจองอึน แต่ว่าปัญหา
แค่สร้างศัตรู
แต่เรื่องนี้ผมอ่านอยู่ตลอดนะคุณวรนันท์แล้วผมรู้สึกว่าปัญหาคือในที่สุดอะเกาหลีเหนือไม่เคยกล้าทำอะไรสักที
ฮะ
อืม
ทุกลูกเนี่ยตกทะเลโดยตั้งใจ
ฮะ
อืม
คือแม่นยำมากคือตกทะเลหมด
ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าคนอยากได้สงครามโลกที่3เนี่ยไม่ได้หรอกฮะ
อืม
แล้วทรัมป์ก็จะมาด้วยไม่ได้
ผมว่าเจนใหม่เกาหลีใต้เจนใหม่เกาหลีเหนือก็คงจะก็แยกกันมาโดยปริยายแล้วเนาะ
เจนใหม่เกาหลีเหนือเนี่ยมันไม่ได้ผุดได้เกิด
ก็ ชัดเจน
มันไม่มีอาหารจะกิน
อืม
ผมเคยไปนะฮะ
อ๋อใช่กำลังจะถามคุณปื้ม
ในโรงแรมเนี่ยมีไฟนีออนหนึ่งดวงในล็อบบี้
อืม ครับ ครับ
ขึ้นไปบนห้องเนี่ยนะฮะ มีปลั๊กฮะแต่ไม่มีไฟฟ้า มันคือ Hunger Game ของจริง
โอ้โห
แล้วมืดเลยเหรอ
มืดจริงฮะ
อืม
แล้วก็ ผมถึงกับผมอยู่เมืองไทยผมมีความสุขไง
ไม่แปลก ผม เข้าใจอยู่ว่าเกาหลีเหนือเป็นอย่างนั้นแต่ทำไมแปลกนี่ทำไมคุณปลื้มไป
ครับ
ผมไปเพราะว่าผมอยากไปดูจริงๆก็บินไปที่ปักกิ่งแต่เมืองไทยมีความสุขกว่าเยอะ
ว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ครับ
นะ เราต้องกลับมาที่เมียนมาแล้วล่ะฮะ
ครับยินดีฮะเย็นมา เมียนมาเนี่ยเราจะประสานผ่านอาเซียนใช่ไหมฮะก็ชาติหน้าบ่ายๆ
อ่า
อาเซียนมันไม่มีเขี้ยวเล็บอะไรเลยอาเซียนมีประโยชน์เดียวคือเอาไว้เรียนหนังสือให้เด็กท่องจำแล้วก็ใส่ชุดอาเซียนกันทุกวันศุกร์
แล้วก็ร้องเพลงอาเซียนร่วมใจเรามาร่วมใจ <laughs> ฮะ
เราต้องไปเอาจีนมากดดันแล้วจีนเขากดดันเขาล้างบางเครือข่ายทุนสีเทาได้
อ่า
สุดๆเขาแทบจะเรียกว่าส่งทหารไปเอง
โอ้โห
เขาจัดการต้องให้เขาเคลียร์เอง
โอ้โห อ่า
คือจีนปกครองพม่าได้ดีกว่าพม่าปกครองตัวเองอะตอนเนี้ย
ครับครับ
ฮะแต่ว่าสถานการณ์แบบนั้นมันไม่เกิดก็คาดกันอยู่ว่าจีนเขาคงไม่ยึดครองพม่าอยู่แล้ว
ใช่ นะ
ก็ใช้วิธีนี้แหละแล้วก็ถอยกลับเพื่อจะดูแลเส้นทางท่อก๊าซกับดูแลเรื่องจีนเทา
เออคือ ฮะ
ครับ
ทีนี้กับไทยเนี่ยมันมีเหตุผลเดียวที่จะดีลกับพม่าตอนนี้เหตุผลหล่อๆนะ
อืม อืม
ก็คือเรื่องมนุษยธรรม
ครับ
ก็ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไป
อืม
แต่จริงๆถ้าพี่ไทยขยับมากกว่านี้อาเซียนมันก็จะคืออิงอาเซียนด้วยขณะเดียวกันก็กดดันด้วยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้
อืม
ตอนนี้มันก็เป็นสภาพที่ก็ไม่รู้จะจัดการยังไงกับเมียนมาฮะ
แต่ว่าภารกิจตอนนี้ทางกระทรวงต่างประเทศเขาเดินหน้าในการผลักดันให้อาเซียนเข้ามา
ใช่
มีบทบาทตรงนี้ตามแผนเดิมใช่ไหมฮะ
ครับครับอันนี้ก็คือจะไปพูดคุยใน World Economic Forum ที่ดาวอสนะครับก็คือเป็นการเสวนาทูตเมียนมาในการป้องกันศตวรรษที่สูญหาย ทศวรรษฮะ10 ปีฮะ
เป็นทูตของเมียนมา
ครับ
เวทีนี้
เป็นการทูตเรื่องเมียนมา
อ๋อโอเค
เป็นการ
Diplomacy
ใช่ใช่ครับก็ไทยและเมียนมาเนี่ยจะจับมือกันเพื่อยกระดับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมตามแนวชายแดนระหว่าง2ประเทศนะครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือกลไกนี้ต้องมีประสิทธิภาพในแง่ของการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม นะแล้วก็มีความน่าเชื่อถือในแง่ของความสามารถที่จะเข้าถึงทุกคนที่ต้องการความช่วยเหลือมีความโปร่งใส
อืม
ในแง่ของการตรวจสอบอย่างเป็นกลางนะครับก็ไทยจะเป็น เสนอให้เป็นศูนย์ประสานงานสำหรับการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการจัดการภัยพิบัติของอาเซียนแล้วก็เข้ามาติดตามการกระจายความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมด้วย
ให้กับชาวพม่าซึ่งต้องลี้ภัยสงครามอาจจะเข้ามา
ใช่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  นะครับ
ทำมาหากินในประเทศไทยซึ่งเป็นโอกาสที่คนไทยรัฐบาลไทยสามารถให้ได้
ครับ
อย่างเป็นรูปธรรม
ใช่ใช่นะครับแล้วจริงๆแล้วคุณปานปรีก็ยังพูดอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของอิสราเอลเพราะว่าก่อนหน้านี้มีทูตอิสราเอลที่เขาที่ให้ทางฮามาสเนี่ยปล่อยตัวประกันนะครับทั้งของอิสราเอลแล้วก็คนไทยด้วยแต่ว่าคุณปานปรีบอกว่า
อืม
ไม่อยากจะให้ใช้ประเทศไทยเนี่ย เป็นพื้นที่ต่อรอง
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของคนไทยทั้ง8คนที่เหลืออยู่นะฮะก็พยายามที่จะบอกว่าไทยก็ไม่ได้ สนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะว่าไม่ใช่เป็นคู่ขัดแย้ง
อือฮึ
อันนี้คุณปานปรีก็เลยบอกให้ปลัดกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ประสานงานพูดคุยกับทางทูตอิสราเอลด้วยนะครับว่าไม่ อาจจะเรียกว่าไม่พอใจใน movement นี้ของอิสราเอล
อ๋อเพราะว่ามันมีกิจกรรมซึ่งมีการใช้รถตุ๊กๆในประเทศไทยแล้วก็มีการติดป้ายด้านหลัง
ใช่ครับ ให้ปล่อยตัวประกันนะโดย
แล้วตกลงแล้วแต่ว่ามันดูเวลาคุณเห็นตุ๊กๆเนี่ยที่ติดป้ายให้ปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลเนี่ย มันคือปกติแล้วเวลามีป้ายอะไรแบบนี้มันจะเหมือนเป็นป้ายโฆษณาสินค้าไง
ครับ
แล้วก็เลยดูคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่านี่มันเป็น product advertisement อะไรรูปแบบใหม่อะไรหรือเปล่าแต่ว่าตรงนั้นไม่ใช่มันเป็นการรณรงค์ในเรื่องซึ่งค่อนข้างจริงจัง
อ่าฮะ ไม่ใช่ฮะ ครับ
แต่ว่าปรากฏว่าก็กลายเป็นว่ามีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไม อิสราเอลทำอย่างนี้หรืออิสราเอลเขาไม่ได้ทำล่ะคือมันเป็นฝ่ายที่เขาต้องการเรียกความสนใจให้โลก ได้ทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นที่นู่นหรือเปล่า ที่แบบ proactive อะ แต่ว่าก็เป็นประเด็นที่ รัฐมนตรีต่างประเทศนั้นกังวลอยู่นิดหนึ่งนะฮะ
ครับผมอ่ะ
ตอนนี้จริงๆเราก็เป็นตัวประกันอยู่ไง8 คน
ใช่ครับ
หัวใจสำคัญแหละเรื่องนี้
เราก็เป็นตัวประกันอยู่ด้วย
อืม
นะ
ฮะ มีข่าวด่วนเข้ามานะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เองนะครับโฆษกกรมราชทัณฑ์อันนี้เป็นหัวข้อนะครับ ผมเอามาจากใน Daily News นะฮะเขาบอกแบบนี้ว่าโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าคุณทักษิณเข้าเกณฑ์พักโทษกรณีพิเศษ นะครับแล้วก็มีการคลี่คุณสมบัติออกมาบอกว่าเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางสูงเป็นบุคคลสูงวัยนะฮะแล้วก็เจ็บป่วยหลายโรคนะครับบอกว่าอันนี้เป็นอำนาจของผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพพิจารณาก่อนที่จะเสนออธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นการแถลงข่าวที่กระทรวงยุติธรรมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองนะครับก็หลายท่านเลยนะฮะมีทั้งที่ปรึกษารัฐมนตรียุติธรรมนะครับเลขาของรัฐมนตรียุติธรรม แล้วก็คุณสมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวขอดูตำแหน่งคุณสมบูรณ์
แต่ว่าข่าวนี้แปลความว่าคุณทักษิณเนี่ย จะได้อยู่ที่ไหนล่ะได้อยู่ในโรงพยาบาลต่อหรือได้ออกมา
ถ้าพักโทษก็ได้ออก
ออกโดยที่ไม่ต้องไปนอนเรือนจำจริงๆอีก 2-3 เดือนอะไรอย่างนี้
ก็เข้าเกณฑ์แล้ว
ครับ
โอ
ณวันนี้คือเข้าเกณฑ์แล้ว
้ ในขณะที่มีกลุ่มซึ่งเข้าไปพยายามที่จะตั้งโต๊ะเริ่มจุดการชุมนุมให้ติด
ใจผมเนี่ยผมก็จินตนาการภาพนะ
อืม
ว่าพันธมิตรเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็มีผู้สูงอายุ70กว่าแล้วทั้งนั้นเนี่ยจะมีคำพิพากษาจำคุก
อืม
ครับ
แล้วไม่ให้ประกัน
อืม
และผมอยากพิสูจน์ว่ามันมีการเลือกปฏิบัติหรือเปล่าว่าคุณจำลองจะได้อยู่โรงพยาบาลตำรวจไหม
อืม
คุณพิภพจะได้อยู่โรงพยาบาลตำรวจไหมอะไรเงี้ยนะเสียดายไม่มีโอกาสนี้
อืม แต่ทัศนะที่เกิดขึ้นมันเหมือนกันเลยสำหรับคนซึ่งติดตามการเมืองปี 48 และปี 49 มาเนี่ย เหมือนกับว่าณเวลานี้ฝ่ายซึ่งเคยรบกันในสมัยนั้นเนี่ยก็จะกลับบ้านกลับช่อง แล้วไอสิ่งที่น่าเซ็งคืออะไรไหมฮะ ไอวิกฤตซึ่งเกิดขึ้นเนี่ยในปี 48 49 เนี่ยจริงๆมันไม่ต้องเกิดขึ้นเลยก็ได้
ฮะเพราะว่ากลับมาเหมือนเดิม
ถ้าไม่มีทั้งม็อบและไม่มีทั้งรัฐประหาร
ฮะ
ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะไอ้พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจที่เรานั่งทะเลาะกันทุกวันนี้
ครับ
เศรษฐกิจเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจ
ไม่จำเป็นใช่และไม่จำเป็นต้องมี 500,000 ล้าน
ดี ดี
อืม
วอลเล็ต
ใช่
และไม่ต้องมาเถียงกันเรื่องเกณฑ์ทหารป่านนี้ยกเลิกไปแล้ว
แล้ว เราไม่ต้องมานั่งนิรโทษแล้วผมยังจำโมเมนต์ได้ที่ผมเห็นทั้งม็อบมาทั้งรัฐประหารมา แล้วผมสวดทั้งม็อบและสวดทั้งรัฐประหาร
อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วผมเจอคนที่บอกว่าคุณเชียร์คุณทักษิณนี่แล้วทั้งหมดนั้นคุณรู้สึกว่ามันดีไหมล่ะที่มันเกิดขึ้น
ครับ
มันเกิดขึ้นแล้วมันเละมาจนถึงทุกวันนี้ทางเศรษฐกิจอะ
อืม
และการเมืองด้วย
ครับครับ ดูจากข้อมูลเนี่ยนะครับก็มีการรายงานไปยังอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็ทางคุณทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมนะครับเกี่ยวกับการ อยู่นอกเรือนจำเกิน120วันอันนี้คุณทวีสอดส่องก็บอกว่าได้รับทราบแล้วก็เซ็นรับทราบเรื่องของการนอนพักรักษาตัวของคุณทักษิณเกิน136วันก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขและปฏิบัติตามกฎหมายทั้งหมดนะครับทีนี้มันมีกรณีน่าสนใจว่ากรณีที่คุณทักษิณเนี่ยที่นอนพักรักษาตัวภายนอกเรือนจำต้องยอมรับว่าได้ถูกตรวจสอบจากหลายหน่วยงานแล้วนะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับเขาบอกว่ามีตัวแทนขึ้นไปที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจและได้พบกับคุณทักษิณซึ่งส่วนตัวเนี่ยนะฮะตนเองในฐานะที่เป็นข้าราชการการเมืองก็เชื่อว่าคุณทักษิณนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลจริงไม่ได้อยู่ที่คอนโดอย่างที่สังคมเคลือบแคลงสงสัยจึงอยากให้มีการแถลงข่าวในวันนี้ได้ลงรายละเอียดเพื่อให้สังคมได้เกิดความเข้าใจอย่างแท้จริง
แต่ประเด็นที่จะโดนวิจารณ์สำหรับฝ่ายที่เขาต่อสู้คุณทักษิณมาก็คือว่าถ้าเขาได้รับการปล่อยตัวเร็วเนี่ยก็คือแปลว่าไม่ได้นอนเรือนจำจริงๆที่ไม่ใช่โรงพยาบาลเลยรวมทั้งคืนแรกซึ่งอยู่ถึงแค่เที่ยงคืน
พักโทษเป็นกรณีพิเศษ ครับ อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วบทเรียนทั้งหมดเนี่ยนะฮะ คือ ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเป็นทั้งตุลาการภิวัตน์ทั้งม็อบทั้งรัฐประหารเนี่ยไม่ควรจะมีเลย ไม่ควรจะมีเลยกลไกพิเศษไม่ควรจะมีเลยเพื่อโค่นรัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งซึ่งบริหารประเทศ เศรษฐกิจได้มีประสิทธิภาพ
ครับ
ในปี 49คือนี่คือบทเรียนที่ประเทศไทยต้องได้
ครับผม
ครับ
และถ้าไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
เป็น2 ทศวรรษที่สูญหายจริงๆ
แล้วมันสูญหายไปในแบบที่โมเมนตัมทางเศรษฐกิจอาจจะไม่กลับคืนมาอีกเลยนะฮะ
ครับ
สำหรับประเทศเนี่ย
ฮะรถทิพย์ไตวันนี้นะครับ 5 โมงเย็นพบกับคุณทิติรัตน์ อาทิศรพันกุลครับหรือว่าดร.แบงค์นะเป็นคนรุ่นใหม่จากพรรคเพื่อไทยเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคนใหม่ด้วยนะฮะป้ายแดงเลยทีเดียวมาพูดถึงแนวคิดการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากที่ตัวคุณแบงค์เองก็อยากจะผลักดันเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือว่า Creative Economy นะฮะ 5 โมงเย็นวันนี้ในรายการรถทิพย์ไตนะครับ Facebook YouTube Voice TV นะฮะ หมดเวลาแล้วสำหรับ Wake Up Thailand นะเดี๋ยวอยู่ต่อ
ครับ เดี๋ยวเจอชูการ์ฟรี
ชูก้าฟรี จัดเต็ม
ไม่รู้
ไม่มีใครเซ็นเซอร์
ไม่ค่อยมีแรง
อย่า
คุณปื้มขู่ไว้
คืออย่างนี้ทำอะไรก็ได้อย่าวิจารณ์ศาลเพราะว่าเราเสียคุณชูวัฒน์อีกคนไม่ได้
คุณปื้มขู่ไว้แล้ว
หมดเวลา
คือ
เดี๋ยวไปดูว่าชูการ์ฟรีกล้าจริงหรือเปล่า
หมดเวลาแล้วครับ Wake Up Thailand เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ